นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ
อะระหะโต
ระ
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ
พาหุงสหัส
สมาปิเนมิตสาวุทันตังเรเมภรังอุทิตโกรัตเสนมารังอาณาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิมาราติเรกมภิยุตจิตสัพพรันติงโค รัมปนา
รวกมะกมตัตยาขังสันติสุตันตวิธิ
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินาราคิริงกวะรัง
อติมัตตโพ
ทัง
ภาวะกิจากมสเนวสุตารุนันตังเม
ตตังอุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิโอขิตคาต
กมติหัตตสุตารุนัน
ตุง
ทาวันติโยจนปตังกุลิมารวันทังอิทธิ
ปิกาต
ตมโน
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิกตว
านกาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายโตตวัจนังชนะยมัจเจสันเตนะโสมวิธินา
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิสัจจังวิหายม
ติสัจจกวา
นะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติตัน
ทบูตัง
ปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธคังวิพุทธังมเหตุเทงปุตเตนะเทระพุทธเกนะกะ
ปยันโต
อิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
ครานิทุกขาหิ
ติติพุทธเกนะสุตตหาตัง
รัมมัง
วิสุทธิจุติเมติปกาพิตานังยา
วิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธจักรังมัคคาคตายโย วาจโนทินทิเนสรเตมทันที
นเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินะปุเรตวาปารมีสัพพปัต
โต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะ
โหนตุเตชยมังคาระชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัตวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุหิงพรัมพรัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรรันตเท ปทักขิเน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค
วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลส นิจจังวุธาปจายโน
ยิโน
จัตตา
จัตตา
โรธรรมาวาทันติอา
ธัมมาวัฏันติอายุวันโน
ยุวันโน
สุขัง
สุขัง
ภาลัง
ภาลัง